ครับเป็นรถ ด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ ขบวนที่สามหนึ่งนะครับ ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางชุมทางหาดใหญ่ ขบวนรถเที่ยวนี้ปกติจะไม่จอดที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ แต่วันนี้จอดที่ชุมทางหนองปลาดุกเพราะ รถจักรชำรุดครับ ก็รอ หัวรถจักรใหม่มาเปลี่ยนนะครับ เห็นว่ารถจักร QSY นะครับมีปัญหาเรื่อง แรงดันน้ำมันนะครับ ทำให้ทำขบวนต่อไปไม่ได้นะครับ รถจอดอยู่ที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะ นี่ก็เป็นเลี้ยวขบวนรถชานเมืองสามห้ากรุงเทพ หัวลำโพงไปทางบ้านโป่งนะครับ จอดรอทำขบวนในวันรุ่งขึ้นนะครับ สามหนึ่งก็ รอเปลี่ยนดีเซลทำการใหม่ครับ เอาใจช่วยผู้โดยสารทุกท่านนะครับ